จริงๆการทำลายทรัพย์สินราชการพี่ตั้นครับกับการลักหรือเอาของทางราชการสมมุติว่าเนี่ยไปขโมยมาเนี่ยความผิดเป็นเหมือนหรือแตกต่างกันไหมฮะ
คือเอ่อทำลายทรัพย์สินเนี่ยก็คือเกิดจากเจตนา
อืม
ส่วนลักทรัพย์ก็เกิดจากเจตนาเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่า
อืมได้ ครับ
ต่างกันตรงที่ว่าการทำลายทรัพย์สินหรือทำให้การใช้ทรัพย์สินอันนั้นเนี่ยมันเสียสูญเสียประโยชน์ไปเนี่ย
อืม
ผู้กระทำผิดไม่ได้เอาทรัพย์ไป
อืม
ตัวเองไม่ได้อะไรไป
ครับแค่ทำให้เสียหายอืมครับ
นึกออกปะ เออทำให้เสียหายแต่ว่าลักทรัพย์เนี่ยได้ทรัพย์ไปไง
อืม
เพราะฉะนั้นโทษที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็แตกต่างกัน
อืมอืมอืม
แต่ทั้งสองกรณีเป็นความผิดอาญาแผ่นดินที่ยอมความไม่ได้
อืม ครับ
เหมือนกัน
อืม
โทษต่างกันแต่ว่ายอมความไม่ได้เหมือนกันครับ
ครับคือต่อให้คุณจะเอาของมาคืนหรือคุณจะมาชดใช้หรืออะไรแต่ถ้าเกิดดูแล้วว่าคุณตั้งใจทำลายยังไงก็คือยอมความไม่ได้
ครับ ใช่ครับยอมความไม่ได้ครับ
อืมโทษหนักไหมฮะเอาจริงพี่ท่านครับ
เอ่อถ้าเกิดว่าลักทรัพย์ที่เป็นเอ่อที่ที่
ของราชการอืม
มีใช้หรือมีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์เนี่ย
ครับ
โทษมันคือหนึ่งปีถึงห้าปี
โอ้เยอะนะ
หนักไหมหนักวะเอ่อ
หนัก หนักเหมือนแบบ
สองหมื่นถึงหนึ่งแสน
อุ้ยหนักพอๆกับคดีแบบว่าเจตนา
ครับ
แทงคนเลยอะก็คือผู้ปกครองโรงเรียนท่านหนึ่ง
อ่า
ก็น่าจะด้วยความหัวร้อนนะที่จอดรถก็ไม่มีอยู่แล้วตั้งใจมารับลูกลูกรถก็ติดอีกเจอในตอนนั้นเองรถโดนล็อกล้อปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานตำรวจจราจรคนดังกล่าวครับก็มายืนเปรียบเทียบปรับก็มีการด่าทอกันเกิดขึ้นสุดท้ายก็คือมีช่วงจังหวะที่น่าจะไปทำให้รถจักรยานยนต์ของเนี่ยสายตรวจล้มลงไปอืมปรากฏว่าล่าสุดเองอะนะฮะศาลพิพากษาจำคุกสองปีเลยให้รอลงอาญาหนึ่งปีแล้วก็มีเปรียบเทียบปรับประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทโอ้โหไอ้สองหมื่นสองพัน
ครับ
บาทเป็นยังไงบ้างครับพี่ตั้นครับกรณี
ครับ ก็เอ่อเท่าที่ดูจากคลิปนะครับแล้วก็
อืม
เอ่อผลการตัดสินออกมาแสดงว่า
ครับ
เอ่อทางเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยได้ดำเนินคดีในความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์
อืม ครับ
ธรรมดากับข้อหาพวกดูหมิ่นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จอดรถในที่ห้ามจอด
อืม ครับ
ก็ก็อาจจะสามข้อหาหลัก ก็คงไม่ได้ดำเนินคดีข้อหาทำให้เสียทรัพย์สินของทางราชการ
หมายถึงรถอ๋อ
เชื่อว่ารถจักรยานยนต์คันนั้นเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นรถส่วนตัว
อืมอ
ของเจ้าพนักงานตำรวจจราจรไง
ืมอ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 ืม
ไม่ใช่รถหลวงอะพูดง่าย
ครับอืม
ครับ ก็เลยเลยคงเคลียร์กันได้ในความเสียหายของรถ
อืม
นะครับก็อาจจะยอมความได้ไอ้ตรงนี้ยอมความได้
ครับ อืมพูดถึงเรื่องกรวยพี่ตั้นครับบางคนเองเนี่ย ขับรถไม่แข็ง ก็จะมีกรวยจราจรที่เขาจอดอยู่บางทีกรวยมันตั้งอยู่กลางถนนคุณผู้ชมบางกรวยก็ตั้งอยู่ขอบกลางถนนคุณผู้ชมที <laughs> นี้ปรากฏว่ารถหลายคันครับชอบขับชนกรวยแล้วก็ลากเอากรวยซึ่งมันก็เป็นทรัพย์สินราชการไปเนี่ยแล้วเขาก็จะอ้างว่าผมไม่เห็นผมไม่รู้จราจรมาตั้งได้ไงปกติไม่เห็นเคยมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับมันก็อยู่ที่ว่าคุณ คุณบอกไม่เห็นเนี่ยมันมันเจตนาหรือเปล่าแต่ว่าอาจคงจะไม่เจตนาเพราะคนทั่วไปก็ไม่อยากให้รถตัวเองเสียหาย
อืม ครับ
เพราะว่าการชนกรวยบางทีมันก็จะฟาดเข้าไปที่ข้างๆรถเสียหายเหมือนกันนะครับอาจจะไม่เห็นแต่อยู่ที่ว่าการไม่เห็นเนี่ยเกิดจากความประมาทหรือเปล่า
ใช่อืม อืม
และกรวยเนี่ยมันเป็นพลาสติกมันอาจจะไม่ได้ความเสียหายมากมายไง
ครับ
ก็เลยเราก็อาจจะไม่เห็นมีการดำเนินคดีในเรื่องของการชนกรวยอะไรพวกนี้
อืม <chuckles> ใช่
ครับ
<laughs> อาจจะซื้อมาชด เอาซื้อกรวยมาชดแทนเออ
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้นคุณผู้ชม ทีนี้ปกติเวลารถมันชนกันพี่ตั้นบางครั้ง ผมว่าหลาย ๆ ครั้งด้วยซ้ำก็จะมีการเหมือนไปเฉี่ยวชนเอาตอหม้อบ้างละเสาไฟฟ้าบ้างละหรือบางทีไปชนกับกำแพงที่เป็นกำแพงของหน่วยงานราชการอะไรอย่างเงี้ยฮะคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยที่เป็นทั้งฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูกหรืออาจจะผิดทั้งคู่ประมาทร่วม
ครับ
ต้องเป็นผู้ที่ชดใช้ทรัพย์สินให้ราชการด้วยไหมครับ
ใช่ครับเวลาที่ มีการดำเนินคดีในชั้นสอบสวนนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องมาดูที่เกิดเหตุว่าเกิดความเสียหายกับกับทรัพย์สินอะไรบ้าง
อืม อ่า อืม
ถ้าเป็นความเสียหายของทรัพย์สินเอกชน
อืม
ประกันหรือผู้ที่กระทำความผิดเนี่ย
อ๋อเป็นคนจ่ายอืม
ก็ต้องเป็นคนจ่ายแต่เป็นทรัพย์สินของทางราชการอาจจะเป็นเสาไฟฟ้าหรือป้ายจราจรหรือเสาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทรัพย์สินทางราชการที่เป็นสาธารณประโยชน์
อืม ครับ
พนักงานสอบสวนจะลงประจำวันไว้
อืม
ว่าเกิดความเสียหายกับทรัพย์สินอื่นด้วยนอกจากคู่กรณี
อ
แล้วเดี๋ยืว
ม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางราชการเนี่ยจะมาคัดประจำวันไปเรียกร้องเอาจากคู่กรณีหรือบริษัทประกันไปอีกส่วนหนึ่งครับ
อืม อืม อ๋อก็เรียกได้ทั้งประกันก็ได้หรือว่าคู่กรณี
เรียกได้ครับเขาจะจะต้องเรียกมาชดใช้อยู่แล้วประกันก็เป็นรู้หน้าที่อยู่แล้วต้องชดใช้ให้
อื ม ครับอุ๊ย
แต่บางทีอาจจะเจ้าที่ไม่รู้หรือมาไม่ทันอะไรเงี้ยก็ก็มาเรียกเอาทีหลังได้
อืม อื
แต่ประจำวันจะลงไว้ให้ครับ
ม